ว้าว เจ๊านี้ตี้บ้านถ่อน สวัสดีต๋อนเจ๊าเจ้า สวัสดีต๋อนเจ๊าเจ้านะ อันนี้หน้าบ้านเฮาเด้อ ออกต้งออกนาแหมแล้วเจ้า วันนี้มาสูบน้ำใส่อินทผลัมก่อน สำเร็จแล้วค่ะ ต่อสายไฟได้แล้วจ้า ไฟไม่ช็อตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนอินทผลัมกั๋นเจ้า นี่ อันนี้ตางไปห้วยลึกเนอะ ไปภูกองฮิวได้เนอะนี่นะ ไปฝากกว้านก็ได้ ไหนเจ้า นี่ถังน้ำประปาประจ๋ำหมู่บ้านเจ้า อันนี้ถนนลาดยางใหม่ของเฮาเจ้า ของบ้านตกเนอะนี่นะ ของ อบต. นั่นนะ เนี่ยนะ อันนี้ในบ้านถ่อนนะคะ อันนี้บ้านเราจ้า คุ้มตะวันแลงเนี่ย ไปเจ้า ไปเจ้า ไปต้งตวยกั๋นเจ้า เดี๋ยวผ่อเนอะว่าอินทผลัมมันจะงามก่อ แต่ว่าสูบน้ำไป อินทผลัมมี 55 ต้น สูบน้ำใส่ได้ประมาณ 15 ต้น แต่ว่ากว่าจะต่อสายไฟได้อะ สายไฟมันบ่เถิง ว่าต่อหื้อก็บ่เถิง ตัดมาต่อแหมประมาณ 20 เมตร 29 อะ มาเจ้า มาเจ้า เข้าไปกั๋นเจ้า นี่ เห็นแล้ว สวนเราโน่น อยู่ตรงโน่น ติดป่าเหี่ยวเลย อันนี้สวนคนอื่นเปิ้น นี่ดูตาง ตางใหม่อย่างคือเลย หนาขนาดเลยเนี่ย หนาขึ้นเป๋นเต้าใดนี่เนี่ย ดู โอ้ย เนี่ยสูงจากคันนาพอแล้ว จะลงนาได้ต้องทำตางลงแล้วเนี่ย บ่มีตางลงก็ขึ้นยากเด้อ นี่เจ้า มาแอ่วต้งแอ่วนากั๋นเจ้า อันนี้ข้างบ้าน บ้านคนข้างบ้าน เพราะว่าอัน เพราะต้นนี่เหรอ นะ มาแอ่วต้งแอ่วนากั๋นนะคะ เอาละ จิตจัดไปไหนหัวหมาละ มีใส่กั๋น ใจ๋อะ เฮ้อ ไปไหนนะ จ๊ะ แป๋งรถ นี่ หลังบ้านเฮาเนี่ยนี่นะ หลังบ้าน รถเป๋นยา รถเป๋นยา แก นี่ถนนสายใหม่ ถนนของ อบต. ไฟจะมาแล้วนะ เดือนหน้าไฟจะมาเลยอ่ะ เออ ให้เจ้า ไปต้งเฮาก่อนเจ้า ว้าว อ๋อ มา แต่ละคนออกต้งออกนากั๋นหมดละ 10 โมงแล้วนี่ หมอเอารถโตเตอยู่กับยายอยู่ ดูสระนี่ น้ำก็นักเหีย โอ้ ตาย โอ้ สุดยอดเลย มาแล้ว เข้าต้งเฮาแล้ว นี่จ้า สวนอินทผลัมจ้า แต่กำเดียวจะหื้ออาหารป๋าก่อนเจ้า ว้าย อุ๊บ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ต้องก้ม โอ้ย นะ สายนี่ก้อง ไม่เหลือ เอา ได้ละ อุ๊บ เอามา เฮ้ย นี่ มาถึงแล้ว อินทผลัม แต่ว่าหดน้ำไป โอ้ ลืมเอามา หมอหอ ว่าจะ นะ แต่ว่าได้หดน้ำหลุมนี่นี่ ตังบนสายมาบ่ถึง เดี๋ยวจะไปหดหลุมหื้อแล้ว แล้วก็จะ นี่ งามก่อ อินทผลัมได้น้ำแล้วเจ้า สดชื่นมากเลย เช้านี้ตี้ต้งบ้านตกนะเจ้า ดูต้นสะเทินน้ำสะเทินบกใหญ่ใหญ่ อินทผลัมมันชอบน้ำ แต่น้ำขังมันก็บ่ชอบเนอะ อันนี้น้ำขังนะนี่นะ เวลาฝนตกมานี่ท่วมเลยอะ เพราะมันเป๋นตี้นาแล้วเขาบ่ได้ถม ได้ถมแต่ตังบนนี่ ผ่อต้นสะเทินน้ำสะเทินบกอะ ต้นงามขนาดนั้นน่ะ น่ะ ผ่อต้นตี้น้ำขังลอ ต้นน้อยเดียวน่ะ มันชอบน้ำก็จริง แต่มันบ่ชอบน้ำขังน้ำแฉะเนอะ ดู ต้นน้อยกว่าต้นตังบนบกกั๋นน่ะ น่ะ นี่มาปลูกทีหลังยังใหญ่กว่ากั๋นเนี่ย โอ้ สุดยอดเจ้า เดี๋ยวหื้ออาหารป๋าก่อนเจ้า โอ้ ต๋ายละ มือถือหาย